สวัสดีพวกมึง ทีเด็ดลูกกลมๆวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างไลป์ซิกเจอกับอิสตันบูลนัดปะทะกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันที่ 20 ตุลาเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยเลย ราคาบอลไลป์ซิกต่อลูกครึ่ง เอาล่ะ ไปกันที่ความพร้อมของไลป์ซิกกันก่อนเลย ทีมดังจากลีกเยอรมัน 5 เกมหลังรวมแม่งทุกรายการนี้แม่งยังไม่ประสบพบเจอคำว่าแพ้ และ 2 เกมล่าสุดในบุนเดสลีกาก็ไม่มีสะดุดแถมฉุดชัยมาครองอีก 2 เกมติด ไอ้เหี้ยฟอร์มโหดขนาดนี้ดูแล้วอิสตันบูลกูไม่น่าจะรอด ให้กูขายหน่อย กูมีกลุ่มแจกทีเด็ดที่ความแม่นยำแม่งสูงถึง 90%พวกมึงอยากรวย อยากไปถูกทางก็แค่ add มาที่ @sportwarp กูพร้อมบวกไปละ พร้อมยังไปความพร้อมของอิสตันบูลทีมดังจากลีกตุรกี 5 เกมหลังเก็บชัยได้เพียง 2 ที่เหลือแพ้เรียบเงียบทั้งทีม ดูผลงานรวมของพวกแม่งตอนนี้ กูว่าเกมนี้น่าจะเละเป็นขี้ เพราะแม่งต้องเจอกับขาประจำมากประสบการณ์อย่างไลป์ซิก และหากเกมนี้ถ้าตั้งรับไม่ดีล่ะก็ จิบหายฉายขาตีน เกมนี้กูให้ไลป์ซิกพลิกโคตรจะเผ็ด งงดิ กูไปแล้ว ก่อนจะจากกันไป พวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วยนะ